สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอแม่สายช่วงเช้าที่ผ่านมาแม่น้ำสายได้ไหลทะลักท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลแม่สายโดยจุดที่น้ำไหลท่วมและได้รับผลกระทบหนักคือบริเวณตลาดสายลมจอยใกล้กับสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ
บ้านที่ติดริมน้ำนะครับ
ส่วนอีกจุดคือบริเวณใต้สะพานแห่งที่หนึ่งชุมชนเกาะทรายน้ำไหลท่วมสามชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่สายด้านในอำเภอแม่สายสั่งการเร่งปิดบิ๊กแบ็กและสูบน้ำออกแต่ล่าสุดทั้งสองจุดยังไม่สามารถนำบิ๊กแบ็กไปปิดได้เนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงมีท่อนซุงและขยะไหลมากับน้ำเป็นจำนวนมาก ส่วนแม่น้ำสายยังคงเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะมีฝนตกหนักบริเวณต้นน้ำในรัฐฉานประเทศเมียนมามีฝนตกมากกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้ามิลลิเมตรและยังล้นตลิ่งและเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในเขตเทศบาลตำบลแม่สายค่ะ ส่วนผลกระทบในขณะนี้น้ำได้เข้าท่วมสามชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่สายนะคะคือบริเวณตลาดสายลมจอยชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขนและชุมชนเมืองแดง ขณะที่ประชาชนได้เริ่มมีการอพยพมาในศูนย์พักพิงชั่วคราวของเทศบาลตำบลแม่สายที่เตรียมไว้แล้วสี่จุดนะคะขณะนี้มีจำนวนทั้งหมดสามสิบสี่คนค่ะ